สวัสดีครับตอนนี้ผมจะพาขึ้นไปบนสะพานพุทธนะครับ นี่ครับมัน ของวันที่สามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ วันนี้จะพามาชมบรรยากาศที่บนสะพานพุทธนะครับ วันนี้จะทำเป็นวิดีโอให้ชมกันนะครับ นี่ครับ บรรยากาศ ยามเย็นนะครับใกล้จะค่ำแล้วนะครับท้องฟ้าก็มืดฝนมานะครับ นี่ครับสะพานพุทธนะครับที่มองเห็นไกลๆนะครับ ผู้คนมาเยอะนะครับนักเรียนนักศึกษามาถ่ายรูปกันเยอะนะครับ มาซื้อดอกไม้ ที่ปากคลองตลาดนะครับขึ้นมาถ่ายรูปบนสะพานพุทธนะครับยามเย็นวิวสวยนะครับใกล้จะค่ำแล้วนะครับ ท้องฟ้าก็มืดมาแล้วนะครับฝนนะครับ นี่ครับ สวยสดงดงามนะครับ ตอนใกล้จะค่ำนะครับหกโมงกว่าแล้วนะครับ ประมาณหกโมงสี่สิบแล้วนะครับตอนนี้นะครับ นะครับสะพานพระพุทธยอดฟ้านะครับ สร้างขึ้นมาพอศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ นะครับ เป็นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ผ่านไปพลานนกได้นะครับ รอบนี้ผมจะพาทำเป็น คลิปวิดีโอให้ชมกันนะครับ รอบที่แล้วมาไลฟ์สดไปชมกันหนึ่งครั้งแล้วนะครับ นี่ครับการจราจรก็เยอะนะครับตอนนี้ครับรถเยอะ นี่ครับสะพานพุทธนะครับ สร้างด้วยเหล็กทั้งนั้นนะครับสะพานพุทธนะครับด้านบนนะครับ ด้านล่างก็เป็น ถนนรถวิ่งไปวิ่งมานะครับโครงสร้างเป็นเหล็กนะครับนี่ครับ นี่ครับ นักเรียนนักศึกษามาถ่ายรูปกันเยอะนะครับมาชมวิวสวยๆนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นสะพานพระปกเกล้านะครับสะพานพระปกเกล้า ข้างบนก็มีจุดชมวิวนะครับส่วนลอยฟ้านะครับ สะพานพระปกเกล้า นะครับ ผู้คนเยอะนะครับนักเรียนนักศึกษาประชาชนนักท่องเที่ยวนะครับมาถ่ายรูปกันเต็มไปหมดนะครับ นี่ครับบนสะพานพุทธนะครับซื้อดอกไม้มาถ่ายรูปกันนะครับ นี่ก็เป็นเรือนะครับเรือของเทศกิจนะครับ นี่ครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับบนสะพานพุทธนะครับชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ที่มองเห็นหลังคาสีส้มๆก็เป็นวัดกัลยาณมิตรนะครับ ที่เป็นโบสถ์แล้วก็โบสถ์ โรงเรียนเซนตาครูสนะครับ ครับมองเห็นถึงพระปรางวัดอรุณนะครับ นี่ครับบรรดานักเรียนนักศึกษาประชาชนเต็มไปหมดนะครับมาถ่ายรูปกันนะครับ นะครับพระปรางวัดอรุณนะครับ ยามค่ำคืนมีแสงสวยนะครับพระปรางวัดอรุณ ครับที่มองเห็นไกลๆนะครับพระปรางวัดอรุณ ตอนนี้ก็ใกล้จะทุ่มแล้วนะครับหกโมงกว่าแล้วนะครับ วันนี้ท้องฟ้ามืดหน่อยนะครับมืดฝนด้วยนะครับ ก่อนๆผมมาไลฟ์สดให้ชมไปรอบนึงแล้วนะครับที่สะพานพุทธนะครับ รอบนี้จะมาทำเป็นวิดีโอให้ชมนะครับบรรยากาศยามเย็นนะครับใกล้จะค่ำแล้วนะครับ คนเยอะมากนะครับมาถ่ายรูปกันนะครับมาชมวิวถ่ายรูปกันนะครับ นี่ครับ เต็มไปหมดเลยนะครับ
เราต้องอ่อยนิดนึง อ่อยเป็นไหมไม่
นะครับเยอะมากๆนะครับนักเรียนนักศึกษาประชาชนนะครับ วัยรุ่นหนุ่มสาวนะครับมาถ่ายรูปดอกไม้กันเต็มนะครับ นี่ครับพระปางพระปางวัดอรุณนะครับที่มองเห็นไกลไปโน่นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปเรื่อยๆนะครับเดินไปจนถึงตีนสะพานนะครับ นะครับ นะครับพระปางวัดอรุณนะครับที่เป็นแสงนะครับเปลี่ยนสีได้นะครับพระปางวัดอรุณนะครับมีหลายสี ที่มองเห็นเป็นไฟสองนี่ก็เป็นทางเดินเลียบแม่น้ำเจ้าพระยานะครับไปยังวัดกัลยาณมิตรนะครับ โบสถ์เซนตาครูสนะครับโรงเรียนเซนตาครูส เป็นจุดนี้นะครับที่นักท่องเที่ยว ชาวไทยชาวต่างชาติมาเช็คอินมาถ่ายรูปกันนะครับนักเรียนนักศึกษานะครับมาซื้อดอกไม้ที่ปากคลองตลาดแล้วก็มาถ่ายรูปกันนะครับ บนสะพานพุทธนะครับบรรยากาศยามเย็นวิวสวยสดงดงามนะครับ วันนี้แม่น้ำเจ้าพระยาไม่เยอะนะครับ วันนี้เรือก็ไม่ค่อยมีนะครับ นะครับ ผู้คนมากันเยอะนะครับมาถ่ายรูปกันนะครับ นักเรียนนักศึกษานักท่องเที่ยววัยรุ่นหนุ่มสาวนะครับ เต็มไปหมดนะครับ นะครับสะพานพุทธนะครับสะพานพุทธ เมื่อก่อนเป็นที่ขายของนะครับเป็นตลาดนะครับด้านล่างนะครับ ริมสะพานด้วยนะครับ วันนี้ท้องฟ้า มืดนะครับ มืดฝน เรือมีน้อยนะครับวันนี้เรือมีน้อย นะครับวัยรุ่นหนุ่มสาวนะครับ นักเรียนนักศึกษาประชาชนทั่วไปนะครับมาถ่ายรูปกันเต็มนักท่องเที่ยวก็มานะครับ ด้านกลางนี่ก็เป็นที่วิ่งรถนะครับการจราจรนะครับนี่ก็เป็นทางฟุตบาทไว้เดินนะครับไว้ชมบรรยากาศเช็คอินถ่ายรูปกันนะครับ นี่ครับ ฝั่งนี้ก็เยอะนะครับวัยรุ่นทั้งนั้นนะครับ ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับช่องเบาจักรตลอดพาเที่ยวพากินตลาดวัดทั่วไทยนะครับขอบคุณครับ